เมนูนี้มีชื่อว่า คุกกี้อัลมอนด์ไส้สับปะรดค่ะ ขั้นตอนมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากขั้นแรกเลยคือเราต้องเตรียมสับปะรดนะคะ เนยสดที่มีความอ่อนนุ่ม แป้งข้าวโพด แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายบดละเอียดนะคะ ละเอียดเป็นผงเหมือนแป้งเลย จากนั้นส่วนประกอบที่ทำให้มันอร่อยคือแป้งอัลมอนด์ค่ะ แป้งอัลมอนด์จัดเต็ม เขาคืออัลมอนด์บดละเอียดอะค่ะ จนเป็นผงที่มีลักษณะคล้ายแป้ง คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จนฝุ่นแป้งเนี่ยหมดไป จะได้เนื้อโดที่เนียนละเอียดสีเหลืองนวลแบบนี้ จากนั้นเราก็นำมาแบ่งตามสัดส่วนที่เรากำหนดไว้ ขั้นตอนนี้เรียกว่าปั้นแป้งเป็นตัว ใช่ค่ะ หลายท่านชอบเรียกน้องว่าตัวหนอน เมื่อได้รูปทรงที่เราต้องการแล้ว ก็จะนำแป้งที่ได้มาเขาเรียกว่าขึ้นรูปแล้วกันนะคะ เพื่อที่จะห่อไส้สับปะรดที่เราเตรียมไว้สังเกตเห็นว่าจะต้องค่อยๆคลึงแป้งเพื่อให้ครอบคลุมไส้นะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญ เพราะว่ามันจะเกิดความฟินทุกคำที่เรากัดเลยค่ะ หากแป้งกับไส้ไม่พอดีกัน ความฟินจะไม่บังเกิดค่ะ นี่แล้วเราก็ทำลวดลายนะคะ นี่วิธีการทำลวดลายเทคนิคนิดนึงเนาะขั้นตอนนี้เตาอบพร้อมแล้วค่ะ เอาเข้าเตาอบเลย เตาแบบเบคโอเว่นนะคะ 180-190 องศาไฟบนและไฟล่าง ใช้เวลา 15 นาทีก็จะได้น้องออกมาหน้าตาแบบนี้ ไม่ต้องเชื่อนะคะ ขอให้เปิดใจมาลองชิมนะ